เฉลยข้อสอบ PAT สอง part ฟิสิกส์นะครับ เป็นข้อสอบเมื่อเดือนตุลาปี ห้าสิบสาม ข้อที่ ห้าสิบแปด ออกแรงขนาด สี่สิบ นิวตันกระทำต่อมวล ต่อวัตถุมวล สอง กิโลกรัมดังรูปนะครับทำให้วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นตามแนวตามพื้นเอียงเป็นระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร งานของแรง F ที่กระทำต่อวัตถุนี้เป็นกี่จูลนะครับ ให้หางานของแรง F งานนะครับ ความรู้ที่เราจะต้องนำมาใช้ก็คือนิยามของงาน W ก็คือ F แรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับ dot กับการกระจัดของวัตถุอันเนื่องจากแรงดังกล่าว นะครับ dot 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 นี้ไม่ใช่คูณนะ มันเป็นการกระทำในทางเวกเตอร์นะครับ ทั้ง F ทั้ง S เนี่ยเป็นเวกเตอร์ทั้งคู่เลยนะครับ มา dot กันมันจะต่างกับคูณนิดหน่อย นะครับ ในกรณีแต่ว่าในกรณีที่มันขนานกันแรง F กับแรง S เนี่ยมันมันอาจจะคล้ายๆกับการคูณในทาง คณิตศาสตร์ที่เราเรียนเคยเรียนกันมานะครับอ่ะยังไงยังไงเดี๋ยวมาว่ากัน นะครับ อืม ตอนนี้สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ F กับ S นะครับ ต้องใช้ทั้ง ตัวที่เป็นเวกเตอร์นะครับ ใช้ทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางของมันนะ F เนี่ยเป็นเท่าไหร่โจทย์บอกมาว่า สี่สิบ นิวตันนะครับ ทิศไปทางซ้ายมือดังรูปนะ สี่สิบ นิวตัน ทิศไปทางซ้ายนะ งั้นข้อนี้เราได้ F ออกมาแล้วนะ F ออกมาแล้ว F เนี่ย มีทิศไปทางซ้าย อืมอันนี้ F นะ อ่ะ ต่อไป S การกระจัดล่ะนะครับ การกระจัด โจทย์บอกว่ามันเคลื่อนที่มันวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นไปตามแนวพื้นเอียงเป็นระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร นะครับ เพราะสมมติอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น เนี่ยแล้วก็สมมติให้อันนี้เป็นจุดสุดท้าย การกระจัดเนี่ยก็ต้องลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย นะอืม เท่าไหร่โจทย์บอกว่า ศูนย์จุดห้า เมตรนะ ศูนย์จุดห้า เมตร ทิศทางขึ้นไปด้านบนนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ได้การกระจัดออกมาแล้วนะครับ การกระจัดออกมาแล้ว อ่า ลองมาพิจารณาอ่ะขนาดของมันเนี่ย ศูนย์จุดห้า ได้แล้ว แต่ไอ้ทิศทางของมันเนี่ยเราจะบ่งบอกทิศทางของมันยังไง ครับทิศทางของมันยังไง อ่าสมมุติว่าอันนี้เป็นระนาบ อันนี้เป็นแนวแนวราบนะครับ อันนี้เป็นแนวราบ นะ แล้วการกระจัดเนี่ยมันขนานกับแนวพื้นเอียง ถูกปะการกระจัดมันมีทิศขนานกับแนวพื้นเอียง อ่าโดยที่โดยที่ มุม มุมระหว่างพื้นเอียงกับแนวราบเนี่ยมันเป็นอันนี้สามสิบนะสามสิบองศา มุมนี้สามสิบนะครับ แสดงว่ามุมนี้ สามสิบ ถ้าเกิดพิจารณาสองเส้นนี้นะครับ เป็น เป็น เป็นแนวราบทั้งคู่ มุมนี้ สามสิบ นี่เป็นคณิตศาสตร์แล้วนะ มุมนี้ สามสิบ มุมนี้ก็จะต้องเป็น สามสิบ ด้วย ถูกปะ มุมนี้เป็น สามสิบ แล้วมันก็ส่งผลต่อให้ ต่อไปให้มุมเนี้ยเป็น สามสิบ ด้วย โอเคไหม อันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ตอนมสองนะ เรื่องเส้นขนาน เรื่องมุมแย้งอะไรพวกเนี้ยนะ ให้ทบทวนนะ แสดงว่าไอการกระจัดเนี่ยมันจะทำมุมกับแนวราบเนี่ย สามสิบ สามสิบ องศา โอเค ถูกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาการกระจัดเนี่ยมาวาด มาวาดในรูปนี้นะครับ มาวาดต่อจากรูปนี้ มันก็จะได้การกระจัดในทำนองนี้ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ ทำมุมเท่าไหร่ ทำมุม สามสิบ องศากับแนวราบ อืม อันนี้คือการกระจัด โอเค ทีนี้ได้ทั้งแรงแล้วก็การกระจัดออกมาแล้ว แต่ว่าทิศทางของแรงกับการกระจัดเนี่ยมันไปกันไปกันคนละทิศนะครับ ไปกันคนละทิศ อ่ะ ทีนี้การดอททำยังไงครับ ในกรณีที่ทิศทางมันไปกันคนละทิศเนี่ย การดอทของเราเนี่ย ผลของมันเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเอาขนาดของแรง F เนี่ย ขนาดของมันนะ ขนาดของแรง F ขนาด absolute เนี่ยหมายถึงขนาด คูณกันแบบตัวเลขธรรมดากับขนาดของการกระจัด อืม นะครับ แล้วก็ใส่ cos theta เข้าไป อืม อันนี้ในกรณีที่การกระจัดกับแรงเนี่ยมัน มันไม่ได้มีในทิศ มันไม่ได้ไปในทิศเดียวกันนะครับ ก็เติม cos theta เข้าไป อ่า ก็จะได้เป็นขนาดของ F ก็เป็น สี่สิบ ขนาดของ S ก็เป็น ศูนย์จุดห้า cos theta ก็ cos สามสิบ ถูกปะ อืม สุดท้ายเราก็ได้ออกมาว่าเป็น สี่สิบ คูณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า cos สามสิบ ก็คือ root สามส่วนสอง คิดเลขออกมาก็จะได้ W ตัวเลขอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสาม จูลนะครับ ก็ตอบข้อที่ สอง